รถ เจ็ด ที่นั่งไมล์ สองหมื่นสามพัน ค่ะ คันนี้นะคะกับ Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน เท่านั้น ไมล์หลักหมื่นน้อยมากๆเลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ค่ะ คันนี้นะคะ สเปคเดิมโรงงานรุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ดูแตกต่างจาก Fortuner รุ่นพื้นฐานมากๆ ด้วยเหลี่ยมสันคมต่างๆนะคะ ดูดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้น แม็กเดิมจากโรงงานขอบ ยี่สิบ นิ้วติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะบอกว่าคันนี้ภายในสวยมากโดดเด่นดูดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวดุดันนะคะ ใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถ Fortuner มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถเจ็ดที่นั่งสวยๆ ทุกรุ่นทุกค่ายที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคันนี้นะคะ เป็นรถที่การันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น คันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กิโลกว่าๆน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าที่เครดิตดีรายได้ถึงนะคะ คันนี้รายได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ขึ้นนะ ตีไป สี่หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวได้จบเลยนะคะ คันนี้สีดำเป็น Legender การันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ รถสภาพเดิมสวยมากๆ รุ่นนี้นะคะจะมีรอยนะคะ ในเรื่องของรอยหยักในตัวรถนะคะ หรือว่าสันคมต่างๆ เหลี่ยมคมนี้เพิ่มเข้ามานะ ดูหรูหราเลยสีดำค่ะนะคะ คันนี้เป็น Legender ใช้ได้ทุกสถานการณ์พื้นถนนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถขับสี่ค่ะนะคะ ลุยเขาลุยน้ำลุยต่างๆ เอาไปลุยได้นะคะ เที่ยวไกลๆได้เลยสบายๆค่ะนะ สองจุดสี่ คันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คันนี้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ มีแบบ Light อ่า Light Guiding ด้วยนะคะนะคะ แล้วก็เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ sequential นะคะ คือส่องทางไกลได้นะ ในส่วนของอ่าไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกสีดำดูคมเข้มมากๆเลย เซ็นเซอร์นะคะ มีรอบคันเลย แล้วก็กล้องนี้สามารถมองได้ถึง สาม มร้อยหกสิบ องศาคือได้รอบคันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็มีออปชั่นครบคันนะคะ แต่งมาครบๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะได้กระจังหน้านะคะที่เป็นสีดำพร้อมกับช่องระบายอากาศนะคะ ด้านหน้านี้การันตีนะคะไม่มีชนหนักด้านหน้าไม่มีพลิกคว่ำเลยนะคะคันนี้การันตีสภาพเดิมสวยจริงๆค่ะ สนใจนะคะเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ ไมล์น้อยมาก ไมล์ สองหมื่นสามพัน ถือว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่าน้องป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานค่ะนะแม็กอลลอยสี two-tone ค่ะ แม็กหกลูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน คันนี้จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลย อันนี้จะเป็นยางดันลอปเนาะ ซีรีส์ยางค่ะนะคะ อยู่ที่ สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ อันนี้แม็กใหญ่มาก แม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะ ดูเท่ ดูสมบุกสมบันมากๆเลยรถรุ่นนี้ค่ะนะคะอันนี้ก็คือซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยค่ะ การันตีนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ หากนำรถออกไปและเจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน มาค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีในส่วนนี้สามร้อยหกสิบองศา เพราะว่ามีกล้อง อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีกล้องนะคะ อยู่ตรง กระจกมองข้างด้วยเนี่ยค่ะ เราถึงมองด้านข้างได้ด้วยนี่นะคะ จะเป็นกล้องของเขา กระจกมองข้างสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ บนหลังคานะคะ ก็เป็นเอ่อแหลกนะคะ แหลกราวหลังคาที่เปิดด้านนอกเพิ่มความหรูหราที่เป็นโครเมียม อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกระจกเอ่อไม่ใช่สิ เป็นประตูเป็นแบบอัจฉริยะนะคะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกเดิมรอบคันเลย นี่ค่ะ มาดูโครงสร้างรถค่ะ คันนี้นะคะ กระจกเดิมรอบคันนี้เป็นตา toyota นะ กระจกด้านหน้าก็เป็นกระจกเดิม คันนี้นะคะเป็นรถขับมือเดียวค่ะ เป็นรถที่เจ้าของเดิมนะคะ โดนบอกเลิกนะคะ สัญญาเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ ไม่ถึงน้อยค่ะนะคะ ไม่ได้มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ เป็นรถที่เจ้าของเดิมไม่สามารถส่งต่อได้นะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยค่ะ Legender ตรงเอ่อสครับเพจนี้ยังติดพลาสติกไว้อยู่เลย ยังห่อหุ้มพลาสติกอยู่เลย คันนี้นะคะก็เป็นยกสูงนะคะ เป็นรถ พี พี วี ยกสูงแล้วก็ตัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข การันตีสภาพเดิมค่ะ แผงประตูนะคะ ก็จะได้เป็นสี two-tone สีดำตัดกับสีแดงนะ คันนี้ก็ดูดุดันเข้ามาค่ะนะคะ รถสวยภายในก็ดูหรูหราเลยนะคะ เป็นตัว Legender บ่งบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ดูหรูหราดูสมบุกสมบันดูแบบพร้อมลุยมากๆค่ะนะคะ รุ่นนี้กับ Legender สองจุดสี่ ค่ะ เครื่อง สองพันสี่ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นี่ Toyota กระจกเดิมค่ะ คันนี้นะคะ แรงบิดสูงสุดนะคะ อ่า อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ ที่ อ่า หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาที นี่ แล้วก็นี่ก็คือด้านข้าง แผ่นเพจ นี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะ เข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร ด้านหลังก็จะมีที่ล็อกเด็กเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวก ยู เอส บี อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กด้านล่างนะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะ คันนี้ก็มีสามารถเชื่อมต่อคาร์ซีทได้นะคะ เชื่อมต่อกับเบาะ เบาะแถวที่สองค่ะ สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ ส่วนด้านหลังจะสามารถพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ พับขึ้นด้านข้างเนาะอะค่ะ มาดูในส่วนของแม็กล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ ขอบ ยี่สิบ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ สภาพเดิมสวยจริงๆ สนใจสามารถติดต่อยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันนี้นะคะ มีเครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น สองจุดแปด อันนี้เขาติดเพิ่มมาจริงๆแล้วคันนี้เป็น สองจุดสี่ นะคะ เป็น สองจุดสี่ นะ ไม่ใช่ สองจุดแปด นะคะ เป็น Legender Sigma โฟร์ อันนี้ติดถูกนะคะ ไอ้ส่วน สองจุดแปด เนี่ยเขาติดมาเพิ่มเองนะคะ ติดมาเพิ่มเอง อันนี้ก็คือกล้องถอยด้านหลังนะคะ อ่ะ เซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังมีครบเลย มีรอบคันเลยนะคะ เซ็นเซอร์ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็คือแถวหลังสามารถพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือพับแบ่งครึ่งได้เลยนะ ถ้า ถ้า เอ่อ เอาวางก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าพับก็จะเป็นสองฝั่งเนาะ Fortuner เนี่ย เวลาพับเบาะขึ้นด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็เบาะไม่ทรุดค่ะ แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยด้านข้างอาจจะน้อยหน่อยนะคะ อาจจะน้อยหน่อยค่ะ นี่ก็คือพับให้ดูข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงค่ะ เราจะใส่ให้ครบอยู่ด้านข้างฝั่งซ้ายมือนะคะ จะอยู่ตรงนี้ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราจะใส่ให้ครบเลยอยู่ตรงนี้นะคะ และคันนี้นะคะ สามารถนะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะ เตะด้านหลังฝากระโปรงเปิดขึ้นได้ด้วย แล้วก็สามารถต่อเชื่อมต่อ T-Connect นะคะ ที่เวลาแบบว่า อันนี้นะคะ เป็นรถมือสองเชื่อมต่อได้ค่ะ ต้องไปบอกยกเลิกจากเจ้าของเดิมนะคะ ที่ศูนย์ก่อนเนาะ แล้วก็ต่อเชื่อม เชื่อมต่อกับ T-Connect ต่อได้เลยค่ะ นะ คันนี้เชื่อมต่อได้เลย เอามาก้มต่ำดูด้านล่างสักนิดหนึ่ง นี่นะคะ ไม่มีรอยสนิมเกาะกินค่ะ ถือว่าเป็นรถค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ราคาตั้งขาย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้า หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นนะคะ ย้ำ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นค่ะ การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมเลย แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นี่นะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าเนาะ ด้านหลังเป็นไฟฟ้าค่ะ มาดูด้านข้างอันนี้ก็คือจะเป็นไฟทับทิมเนาะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้บ้างค่ะ แม็กเดิมจากโรงงานค่ะ การันตีสภาพเดิม นี่ อันนี้ก็คือซุ้มล้อสภาพเดิมสวยจริงๆ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง คันนี้ดูแบบหรูหรามากนะ ดูแบบหรูหรานะคะ มีเส้นขอบโครเมียมเนี่ยค่ะไล่ไปถึงสุดนู่นเลยนะ แล้วก็ภายในคันนี้ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบนะคะ มีถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบได้เป็นเบาะหนังเชื่อมต่อคาร์ซีทได้ กระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มีทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ ส่วนเพดานค่ะนะคะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าตรงกลางนะคะ แล้วก็มีไฟเปิดด้านหลังด้วยนะคะ ตรงห้องเก็บสัมภาระ อันนี้ก็คือครบคันจริงๆ การันตีโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ คันนี้เป็นกุญแจ Smart Entry นะคะ ก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้นะคะ เป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะคะ แล้วก็มีสัญญาณการขโมยเดิมจากโรงงานด้วย คันนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกทั้งหมดเลยนะคะ เป็นอัตโนมัติเป็นออโต้หมดเลย ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมตรงนี้ก็ตัดกับสีแดงสลับตัดกับสีดำ คันนี้เป็นปุ่ม Push Start พวงมาลัยค่ะนะคะ มีพวงมาลัย ก็ใช่มีพวงมาลัย <laughs> มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยอ่านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ แบบนุ่มนวลเลยนะคะที่จับตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายไม้แบบ Galaxy Black นะคะ ที่เป็นลายโดยเฉพาะของรุ่น Fortuner Legender เลย เดินตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ ตรงนี้นะคะก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินฟังก์ชันมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะนะคะ ฝั่งด้านซ้ายก็ควบคุมเครื่องเสียงด้านขวานะคะ ก็ควบคุมในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอ สี่จุดสอง นิ้วนะคะ เป็นเอ่อ Multi Information นะคะ Display นะคะ แล้วก็เป็นแบบเอ่อ ที เอฟ ที นะคะ ตัวด้านหน้านี้นะคะ และคันนี้ก็จะมี Cruise Control ค่ะนะคะ นี่ค่ะอ่ะเป็นปุ่ม Push Start ระบบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะค่ะ ก็สามารถนะคะเล่นเกียร์ที่เกียร์อ่ะงงไหมนะ ก็มี Sequential Shift ค่ะ สามารถเล่นเกียร์ตรงนี้ได้ หรือนะคะเป็น Paddle Shift ค่ะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ ก็มันเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะ แล้วก็สามารถเวลาเราขับไปเร็วๆยาวๆออกถนนใหญ่ ก็สามารถค่ะ สนุกไปกับเกียร์ที่พวงมาลัยได้ หรือนะคะจะสับเกียร์มาเปลี่ยนตรงที่เกียร์ตรงนี้ได้ด้วย คันนี้นะคะเป็นขับ สี่ Sigma โฟร์ ค่ะ ก็จะสามารถนะคะเล่นเกียร์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ค่ะ ก็สามารถเล่นเกียร์ตรงนี้ได้นะคะ เป็นเกียร์โฟร์เปลี่ยนเป็นเกียร์โฟร์นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะนี่ และก็มีตัวชาร์จโทรศัพท์ อันนี้จะพูดภาษาบ้านๆเลยเนาะนะ มีชาร์จโทรศัพท์ แล้วตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้ว อ่ะ ขับได้ยาวๆค่ะ สนุกสุดเหวี่ยงกับการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะ แล้วก็จะเล่นเกียร์ตรงนี้ก็ได้ นี่ค่ะเลขไมล์ค่ะ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กับอีก แปดสิบหก กิโล อันนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้า รถสบายๆค่ะนะคะ เป็นรถ พี พี วี ก็เป็นรถกระบะดัดแปลง เป็นกระบะยกสูงดัดแปลงเนาะ มีด้านหลังนั่งครบเจ็ดที่นั่งเลยนะ คันนี้ แล้วก็กระจกมองหลังจะเป็นออโต้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือไฟด้านหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟด้านหน้าแบบ แอล อี ดี เนี่ยค่ะ เบาะหนังนะคะ ปรับสบาย และที่สำคัญเป็นเบาะหนังไฟฟ้าคู่ด้วย เป็นเบาะหนังไฟฟ้าคู่ หน้าจอก็จะเป็นแบบ สาม ดี นะคะ เป็น สาม ดี สามมิติ พวงมาลัยค่ะนะคะ ก็สามารถปรับได้นะ ปรับได้ สี่ทิศทางเลยนะคะ เข้าออกซ้ายขวายกขึ้นยกลง อันนี้ก็คือระบบของ Legender นี่คือดีมากๆนะคะ สามารถปรับให้เราแบบนั่งสบายๆนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้า พวงมาลัยปรับได้นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ตัวน็อตต่างๆ น็อตเดิมๆนะคะ บันไดข้างสีดำนะคะ สครับเพจก็ยังไม่ได้ถอดออกเลย ถือว่าเป็นน้องใหม่มากๆ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะนะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วด้วยนะคะ ถือว่าแบบใครที่ชอบท่องเที่ยวระยะไกลๆ เดินทางเป็นครอบครัวใหญ่ๆ ชอบท่องเที่ยวน้ำหนึ่งแนะนำเลยนะคะ Legender ตัวนี้ ไมล์น้อยมากๆ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้าคันนี้นะคะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ไม่มีชนหนักถึงคานหม้อน้ำนะคะ ตัวเครื่องเดิมๆเลยนะคะ สองจุดสี่ ซีซี นะคะ เครื่อง สองพันสี่ ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า อ่ะ พาดูก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าเราจะดูในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายในส่วนของน้ำมันเครื่องเราดูแลตรงนี้ให้ด้วย อันนี้ก็คือด้านหน้า อ่ะ คานด้านหน้านะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ตัวน็อตสภาพเดิม น็อตสภาพเดิมเลยนะคะ นี่ แล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวย นี่นะคะ สภาพเดิมสวย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบนะคะ ต่อนาที แรงบิดสูงสุดนะคะ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ ที่สาม เอ่อ ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะ คันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เท่ากับมีม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ วิ่งไวขนาดไหนเชียวนะ คันนี้ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบค่ะ แล้วก็สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน นี่นะคะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอ่ะแผ่นเพจด้านข้างอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ จะบ่งบอกว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อืม สภาพเดิมสวยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสนใจเข้ามาทดลองตัวเครื่องตัวรถได้เลย ที่บริษัทเพชรยนต์หรือยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้คันนี้ Toyota นะคะ Fortuner Legender สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ขับ สี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาตั้งขาย หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ค่ะ ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวด รับรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ ออกได้เลย ออกคนเดียวได้เลย มีเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้เลยค่ะ ไม่ สองหมื่นสามพัน เท่านั้น คันนี้เท่ากับว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยออกง่าย ฟรีดาวน์ได้ จัดยอดได้เต็มได้ค่ะ เอาล่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ